สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเขตนะครับ อยู่ในช่อง Khet BS Thai ก็อยู่กับการ Battle Spirit นะครับ คลิปนี้จะมาเปิดเป็น booster ชุด BS สิบห้า จากภาค Hero นะครับผม ก็ต้องบอกว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ มันไม่ใช่การ์ดแท้นะครับ เออมันมันไม่ใช่ของแท้นะ มันเป็นการ์ดปลอมนะครับผม ก็ดูจากกล่องนะฮะ จะสังเกตว่ามันไม่มีโลโก้บันไดนะตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไปเจอมาโดยบังเอิญนะ แล้วก็แบบอยากลองนะครับ คือต้องบอกว่าการ์ดปลอมใน Image เนี่ย ผมสมัยเด็กนะ ผมเคยเห็นอยู่ เคยสัมผัสมานิดนึง เพราะว่าผมไม่เคยมีนะ แต่ว่าเพื่อนผมมาเคยมีนะครับ เป็นการ์ดไทยที่เป็นการ์ดปลอม คือช่วงสมัยที่ Battle Spirit เข้ามาในไทยใหม่ๆเนี่ย มันมีเรื่องของการ์ดปลอมระบาด อ่า หลังจากนั้นก็ค่อยๆเงียบไป ส่วนการ์ดปลอมที่เป็นการ์ดญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ไม่เคยเห็นเลยนะ จนกระทั่งมาเจอเนี่ยแหละครับ ก็เลยอยากลองนะครับผม เอามาลองดูนะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นการ์ดจากภาคที่ผมชอบด้วยนะครับ ภาคฮีโร่เนี่ย เนาะ อ่ะโอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของการ์ดปลอมนะฮะ หน้ากล่องก็จะทำเหมือนของแท้เลย แต่ว่าสีจะอาจจะไม่สวย ไม่ได้ไม่ได้ชัดนะครับ พวกภาพพวกอะไรอย่างนี้ดูก็รู้เลยนะ ว่าเป็นของก๊อปแน่นอนนะครับ ไม่มีโลโก้บันไดนะครับผม อ่าบล็อกนี้จะมียี่สิบ ยี่สิบซองนะครับ หนึ่งซองมีการ์ดแปดใบเนาะ อ่า BS สิบห้า นะครับผม หน้ากล่องเป็น Ash Liger นะครับ อันนี้ผมใช้มุมกล้องเป็นแบบขยายนะ มันอาจจะดูแบบภาพแตกๆนิดนึง อ่ายี่สิบแพ็คนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นพวกข้อมูลละมั้ง อ่ามีสไลด์ด้วยแล้วก็ Made in Japan เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวอักษรมันจะไม่ค่อยชัดนะ อืม ด้านหลังนะครับจะเป็น X-Rare ทั้งหกแบบในชุดนี้นะครับ ตัวที่พอจะรู้จักก็มี Ash Liger คางูยะ แล้วก็ไซกอสโกเลมนะครับ ก็เป็นตัวที่โผล่มาในการ์ตูนนั่นแหละ ส่วนสามตัวที่เหลือก็เป็นการ์ดในชุดเขานะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันดีกว่า เริ่มแกะกันก่อน ก็สิ่งที่สงสัยนะครับผมของการ์ดปลอมนะ ของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ อ่า คุณภาพการ์ดกระดาษเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่สองก็คือ rate drop เนี่ยมันจะมันจะดีไหม เหมือนพวกการ์ดโปเกมอนหรือเปล่าที่เป็นการ์ดปลอมอะนะ เออ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือการ์ดฟอยล์เนี่ย มันจะเป็น ฟอยล์ยังไงนะครับผม เออ มันจะเป็นฟอยล์แบบไหนนะ อันนี้คือที่แบบ สงสัยนะครับผม แล้วก็ rate rate drop นะของการ์ด X Rare เนี่ยจะออกดีไหมอะไรประมาณ เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดญี่ปุ่นการ์ดแท้เนี่ยหนึ่งบล็อกนะครับเขาจะการันตี X Rare อยู่แล้วสองใบแน่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าการ์ดปลอมจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะนี่ก็ สิบแพ็คเนาะซ้ายขวา นะครับ โอเค อ่ะก่อนที่จะไปเริ่มเปิดนะครับผมขออภัยเรื่องแมงหวี่ด้วยนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยแมงหวี่เยอะนะแล้วก็ เสียงรบกวนอื่นๆด้วยนะครับผมเออ อ่าแบบเรียวๆเลยแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกอง ซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตไป ตัดซองนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปิดทีเดียวเลยว่าได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับผมตัดซอง เสร็จเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะด้านหลังใช่ไหม อ่ะซองแรกนะครับผม เอ่อกระดาษก็ ยังไงดีอ่ะ อืมเฮ้ยมันก็ดูโอเคนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อุ๊ย เจอละ นี่มันคราบอะไรเนี่ย อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เห็นชัดเจนเลยก็คือลายพิมพ์นะ สีจะไม่สดแล้วก็ไม่ชัดนะครับ ก็คือสังเกตแล้วดูรู้เลยนะว่ามันคือการ์ด ปลอมนะครับผม แล้วก็ตัวเทคความสามารถด้วย นะที่ฟอนต์จะไม่เหมือนของแท้นะครับ ใบแรกเป็น เป็นเบรฟนะครับผม อืมแต่ด้านหลังนี่มันทำโอเคอยู่นะ เนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับ ใบที่สอง ใบที่สามนะครับ โหเบฟโอ้โหสองใบซ้อนเลย Nexus ห้าใบนี้นะครับ เป็นระดับ Master Rare นะ อ่าอีเทค คอร์สนะครับผม ไม่สวยเลย เบฟ โอ้บีเบฟสามใบเลยนะ แล้วก็ Nexus สีน้ำเงินนะครับผม อ่ะประมาณนี้ มีแปดใบนะเดี๋ยวนับสีครบไหม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบครบนะครับผม โอเค มือผมลื่นอ่ะอ่ะซองที่สองนะครับ โอเค X Rare มันจะมีจริงไหมเนี่ย แล้ว rate จะเป็นยังไง อ่าซึนด็อกโกเลมครับผมใบนี้รู้จักอยู่นะ การ์ดญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับ เนี่ยคอร์สดูดิ เลขคอร์สมันเป็นสีดำอะนะครับ เออ ใบเดียวนะ โอเค มาซองที่สาม สามซองแล้วรู้สึกว่ายังเกลือนะฮะ ผมเองก็จำการ์ดไม่ได้ด้วยดิ อ่ะ หมดไป ซองต่อไปนะครับ Master Rare มาแล้วนะใบหนึ่งอะ โอ้เบฟซ้ำครับผม pattern เดียวกันเลยปะเนี่ย อ๋อริวซาร์ดครับผมริวซาร์ดเอ้ยตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในชุดนี้นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่นะ ชุดสิบสี่หรือเปล่านะครับ อืม โอเคซ้ำนะ ฟอนต์นี่ก็ฟอนต์เทคเนี่ยมันดูไม่เหมือนของแท้เลยนะครับ โอเคซองต่อไป เบรฟแหมอีกแล้วนะครับ ซุนด็อกโกเลม บางตัวก็จำได้นะครับ บางตัวก็จำไม่ได้ โอเค เกลือ เหมือนมีมีแต่ magic กับเบรฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย pattern นี้คุ้นๆนะ โอ้โห ผมว่าใช่แน่นอนนะ เหมือนซองแรกเลย หรือเปล่า อุ๊ย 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 โอ้โห เพิ่มใบนี้มานะครับ pattern เดียวกันเลยกับซองแรกที่เปิด โอเค ซองต่อไป ผมยังไม่เห็น X Rare นะครับ มีหรือเปล่า โอเค หมด วิจะหมด ฝั่งซ้ายแล้วอะสิบซองอะ ยังไม่เจอเลยอะ โห pattern เดิมเลย ริวซ่านะครับผม แล้วก็ตัวจีกา สามใบแล้วนะ ซองที่เก้าครับ เก้าซองแล้วนะ ผมยังไม่เจอ X Rare เลย อูดอีกแล้ว อูด อือ pattern นี้คุ้นๆนะครับ แล้วก็ magic สามใบ โอ้ทำไมผมได้แต่ใบเดิมๆเลยวะ เหมือนมันจะเกลือนะครับ โอเค Nexus มีแต่ Nexus กับ Magic นะครับ หมดแล้ว โอ้โห ซองแรกก็ไม่ใช่ซองแรกเลยสิบซองแรกนะครับผม เค็มครับ ไม่ไม่เจอเลย X Rare มีจริงปะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว ฝั่งขวานะครับสิบซองให้เหลือเดี๋ยวไปตัดซองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที่หนึ่ง มาต่อกันนะครับผมกับ สิบซองสุดท้ายนะ ก็ยังเกลืออยู่นะครับตอนนี้ ซองที่สิบเอ็ดนะครับ ฟึบโอ้โหเบฟ มีแต่เบฟหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ เบฟเมจิกเน็กซัสคือวนอยู่แค่นี้นะ ใบสุดท้าย เป็นเบิร์สสีแดงครับเฮ้ยมีลุ้นนะ ฟึบโอ้โหไม่ใช่ ริวซะ ทำไมผมมองว่าเป็นเบิร์สวะ สิบสอง ฝุ่น อะไรไม่รู้นะครับ อุ้ยอุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ <laughs> ดีใจครับเจอตัวใหม่สักทีโอ้โห นี่เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะ มาเลยครับผมใบแรกครับ X Rare ครับเป็นสีม่วง แต่ไม่ฟอยนะครับผมโอ้โห จืดเลยนะครับทีนี้ ดูจากฟอนต์ก็ไม่เหมือนเลยนะครับ ฟอนต์อาจจะ ดูไม่เหมือนของแท้นะเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีนึงนะครับโดยใช้มุมปกตินะจะได้เห็นชัดๆนะครับผมโอ้โหแสดงว่ามันแบ่งสองฝั่งเลยนะว่าเฮ้ยฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น Magic กับ Nexus ล้วนๆเลยแล้วก็ Brave นะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยผมเปิดมาสองใบแรกผมเจอสปิริตเลยนะครับเฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะเนี่ย X Rare ออกแล้วนะใบหนึ่ง ก็มีลุ้นนะครับผมว่าจะออก อ่า ใบที่สองนะครับผม มาเฮ้ยใบแรกมาแล้ววะ เฮ้ยชื่นใจเว้ยเดี๋ยวผมแบ่งดีกว่า แบ่งกองนะครับ อืมแบ่งกองไว้อันนี้คือกองชุดแรกนะอันนี้กองบล็อกแรก ฝั่งแรก เบฟตัวใหม่ครับ แล้วก็ทีก้าตัวเดิมนะ มาแล้วว่า X Rare ใบแรกนะครับอย่างนั้นก็ชื่นใจมาหน่อยนะเออ X Rare ออก นะครับ อ่ะต่อมาอู้ นี่ไงสปิริตล้วนๆเลยนะครับโอ้โห โอ้โห ไออะไรนะ สิบสองราศีนะครับราศีอันนี้ราศีอะไรนะราศี อ้าวจำชิบหายแล้วจำราศีไม่ได้นะครับ Dragonic Taurus นะครับผม สิบสองราศี มา เอ้ยเอาเรื่องมาเอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย มี มีได้ไงก่อนนะ เอาเกลือนะโอ้โห โอเคอ่ะชื่นใจมาหน่อยนะครับ ชื่นใจมานิดนึงนะ เจอ X Rare สองใบละ Dragonic Taurus นะครับ ราศีอะไรนะ ราศีพฤษภนะครับผมเนี่ย เบฟ อุ้ย หลุดมือ แล้วก็เป็น Magic Nexus นะครับ อ่ะ ต่อนะครับผม ปึ๊บ เฮ้ย pattern เดิมเลยปะเนี่ย โอ้โห pattern เดิมเลยครับ มานะครับ ใบที่สอง ใบที่สามสิ Dragonic Taurus ครับ ใบที่สองครับ ดูเทค ดูสัญลักษณ์คอร์สนะครับผม ไม่เหมือนของแท้เลยนะ Brave นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น Master Rare นะ คอร์สสิบเอ็ดเลย หมดแล้วนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ซองต่อไป pattern เดิมเลยนะเมื่อกี้ ซ้ำกันเลย เฮ้ย อันนี้ก็มีลุ้นนะ ว่าจะออกนะครับ หรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้ชื่ออะไรนะ โชคัสเรียวนะครับ อันนี้เป็น Master Rare สีเขียว ฟึบ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ออกจริงด้วย แล้วออกซ้ำ โอ้โห อะไรเนี่ย มาเลยครับ X Rare ใบที่สี่นะครับ แล้วก็ใบที่สองนะ ของสีม่วงนะ โอ้โห ออกซ้ำ ออกซ้ำแล้ว อย่างนี้ ตัวอื่นจะออกไหมเนี่ย คือแบบถ้าพูดถึง rate ตอนนี้คือ X Rare สี่ใบนี่ถือว่าเยอะมากนะ แต่ว่ามันออกซ้ำอะ ซึ่งแบบ มันก็ไม่ไม่ต่างอะไรจากได้สองใบอะครับ อ่า คาสเรียวอีกใบหนึ่ง ฟึบ โอ้โห ผมไม่ดีใจนะ ผมพูดตรงๆนะ คือได้ซ้ำใบที่สามนะครับ กับ Dragonic Taurus นะครับผม สามใบละ X Rare ห้าใบละ แต่ยังซ้ำอยู่สองแบบเนี่ย ฟึบ เฮ้ย เป็นการ์ดชุดใหม่แล้ววะทุกคน การ์ดใหม่ครับ การ์ดใหม่ ฟึบ ฟึบ โอ้โห <laughs> Dragonic Taurus ใบที่เท่าไหร่ ใบที่สี่แล้วนะครับ อ่ะ เอาเข้าไปนะ นี่มันชุด บี เอส สิบห้า หรือชุดดาราจักรวะเนี่ย ซองที่สิบแปดครับ เหลืออีกสอง เหลืออีกซองสุดท้ายแล้ว ใบอื่นออกมาเถอะ X Rare มีตั้งเยอะแยะนะ ออกอยู่สองใบ เขียววัสเลียอีกใบหนึ่ง ใบที่สามเนาะ ใบนี้ โอ้ใบนี้ไม่เคยเห็นนะครับผม แล้วก็ อ่ะ เป็น burst นะ โอ้โห burst สีแดง ใบแรกเลยมั้งเนี่ย อ่ะ ซองสุดท้ายนะครับ ซองสุดท้ายจะเป็นไง pattern เดิมๆนะ คุ้นๆนะ นี่ไง pattern เดิมๆ เฮ้ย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 การ์ดอะไรอะการ์ดอะไรอะ เฮ้ย เป็น art เต็มด้วย เฮ้ย เวอร์โก้ เวอร์โก้ นั่นไง <laughs> แล้วเวอร์โก้ให้มาสองใบครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่นะ เนี่ย สองใบเลย สีม่วงอีกแล้วครับ ใบที่เท่าไหร่เนี่ย ใบที่สามนะครับ แล้วก็เอิร์ธเวอร์โก้ครับ ไม่ใช่เอิร์ธเวอร์โก้ เวอร์โก้นะ เวอร์โก้เวลเจครับ สองใบเลยครับ สิบสองราศี เอามาทำไม นี่มันชุด บี เอส สิบห้า นะ ชุด Dragon Hero นะ ทำไมออก สิบสองราศี ไม่เข้าใจ แล้วก็หมดนะครับ กับ การ์ดทั้งหมดนะ โอ้โห ถามว่าเกลือไหม ผมว่าในแง่ของ rate X Rare เนี่ย ถือว่าออกโหดมากนะครับ คือแบบกี่ใบก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแม่งออกซ้ำเนี่ย สามแบบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ผลประกอบการของเราในวันนี้นะ เอาเฉพาะ X Rare นะครับผม ยังไม่นับการ์ดอื่นที่พอใช้ได้นะ เวอร์โก้ครับ เวลเจครับ สิบสอง ราศีนะครับ ราศีกันใช่ไหม อ่ะ สองใบเนาะ แล้วก็ X Rare ประจำชุดนี้นะครับ บี เอส สิบห้า นะ สีม่วงนะ ได้มาสามใบนะ แล้วก็ สิบสอง ราศีครับ ราศีพฤษภครับ Dragonic Taurus นะครับผม ได้มา สี่ใบนะครับผม เอามาทำไมเยอะแยะนะ อืม ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมว่ารายละเอียดการ์ดจะเป็นยังไงนะ อันนี้ใช้เลนส์ธรรมดานะครับ ก็ อย่างแรกก่อนเลยนะ ดูจาก text font ของภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ text cost นะครับ ที่ไม่เหมือนเลยนะ ของแท้ แล้วก็ตัวฟอนต์ด้วยนะครับผม เพราะว่าของ การ์ดญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นตัวคันจิเนี่ย เขาจะมีเขียนเป็นฮิรางานะด้านบนนะครับ ตัวเล็กๆนะ แต่ว่าอันนี้คือไม่มีเลยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัวแบบ เป็นเหมือนเป็นภาษาเขียนน่ะ มันอ่านยากนะ มันไม่ใช่ตัวพิมพ์แบบ ของแท้ครับ เนี่ยเห็นไหม คือ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมสงสัยเลยก็คือเรื่องของการ์ดฟอยล์นะ สรุปก็คือไม่มีนะครับ ไม่มีฟอยล์นะ เป็นการ์ดธรรมดาล้วนเลยนะครับ แล้วก็ art พิมพ์เนี่ย ไม่ชัดด้วยนะ อืม ดูใบอื่นๆกันบ้างนะครับ มีนิดหน่อยเห็นไหม เทคจะเป็นประมาณนี้ เอาจริงๆอ่านยากนะ รู้สึกว่าอ่านยากนะครับ ต้องแบบ ต้องแปลอย่างเดียวเลยนะ เห็นไหมอันนี้ฟอนต์อันนี้เลขเลขแท้เลยนะของการ์ดแท้เลยแต่ว่าถ้าเทียบกับเลขสามอันเนี้ย คือไม่เหมือนกันเลยนะครับแตกต่างกันมาก ที่แบบเห็นได้ชัด นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดปลอมนะย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นการ์ดปลอมนะครับผม ไม่ใช่การ์ดแท้นะอันนี้คือซื้อมาลองเปิดนะฮะแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่า rate การ์ดปลอมเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับทีนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันในโอกาสหน้านะครับคลิปหน้านะ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย อันนี้ก็เป็น ช่วงแถมแล้วกันนะครับผมพอดีว่าผมก็มานั่งหลังจากเปิดเสร็จนะผมก็มานั่งคัดสี่การ์ดนะครับผมแล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่าใบเนี้ยที่ได้เนี่ยมันเป็น X Rare นะครับ เออมันมันไม่ใช่ Master Rare นะเท่ากับว่าบล็อกเนี้ยได้ X Rare มาสี่แบบ นะครับผมซึ่งก็ออกซ้ำกัน ตามในคลิปนั่นแหละนะครับผม ส่วนไอใบนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็น Master Rare นะเออไม่ใช่ X Rare นะครับ ก็ rate ค่อนข้าง จะบอกว่าห่วยไหมก็มันออกแต่ซ้ำๆมานะ ก็คงประมาณนี้แหละมั้งนะครับการ์ดปลอมนะ